พระธุดงค์ก็ไม่เว้นนะคะสามโจรวัยรุ่นชักมีดปล้นเงินพระธุดงค์จนเกลี้ยงย่ามเลยล่ะค่ะ เมื่อวานนี้เวลาประมาณตีสองนะคะ พระครูวินัยธรธีรวัฒน์สิริมังคโลวัย สามสิบเอ็ด ปี เจ้าสำนักอารามดงสามหมื่นตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนกำลังปักกลดจำวัดอยู่ในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ได้ถูกสามโจรปล้นทรัพย์ โดยมีวัยรุ่นสามคนนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่บริเวณที่ปักกลด แล้วหนึ่งในนั้นก็ลงมายกมือไหว้พร้อมโชว์มีดให้ดู และบอกว่านี่มีดนะ จากนั้นบอกว่าขอดูย่ามหน่อย เมื่อส่งย่ามให้นะคะ มีเงินสดประมาณ สี่ร้อย บาทเศษ มีญาติโยมมาถวายเพื่อให้ได้ทำบุญในระหว่างที่เดินธุดงค์ไป คนร้ายก็นำเงินไป ส่วนเรื่องที่ถูกปล้นทางพระไม่ได้แจ้งความ แต่เรื่องทราบถึงพันตำรวจเอกอเนกจันสอนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร และรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรจะให้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโกสัมพีนครมาสอบสวนพระที่วัด เพื่อสืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี เนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับพระธุดงค์ได้นะคะ สำหรับพระครูวินัยธรธีรวัฒน์สิริมังคโลค่ะ ออกเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเพียงรูปเดียว ออกมาจากจังหวัดลำพูนเพื่อไปยังจุดเป้าหมายคือที่วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์
เพื่อนมัสการหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน
รวมระยะทางในการที่เดินธุดงค์นะคะถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ